ใบอนุญาตก่อสร้างที่ขอผ่านแล้วมีวันหมดอายุไหม แล้วถ้าหมดอายุเราจะต้องทำการต่ออายุหรือไม่ แล้วถ้าเกิดใบอนุญาตก่อสร้างหายจะต้องทำยังไง ก่อนที่จะมาติดตามเรื่องนี้นะคะ ใน Facebook Fanpage ก้อยฝากกดไลค์กดแชร์ ส่วนใน YouTube นะคะ ก้อยฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามความรู้ดีๆเกี่ยวกับอสังหาด้วยนะคะ ให้เรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายกับ My Property Pro มาติดตามกันนะคะว่าสำหรับใบอนุญาตก่อสร้างที่เราขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว มีอายุอยู่ได้นานแค่ไหน ปกติแล้วการอนุมัติใบอนุญาตก่อสร้างจะเป็นไปตามกฎกระทรวงฉบับที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ การที่เราขออนุญาตการก่อสร้างหรือดัดแปลงอาคารนะคะ เราจะดูตามพื้นที่ขนาดของอาคารนั้นๆค่ะ ในกรณีที่พื้นที่ของอาคารน้อยกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตรนะคะ ใบอนุญาตก่อสร้างจะมีอายุอยู่ได้ หนึ่ง ปีค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่พื้นที่ของอาคารมีพื้นที่ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ตารางเมตร แต่ว่าไม่เกิน หนึ่งแสน ตารางเมตรนะคะ จะมีอายุของใบอนุญาตก่อสร้างอยู่ที่ สอง ปีค่ะ แต่ถ้าหากพื้นที่อาคารขนาดใหญ่มากๆนะคะ มีพื้นที่ตั้งแต่ หนึ่งแสน ตารางเมตรขึ้นไปกำหนดอายุในการขอใบอนุญาตสิ่งก่อสร้างอยู่ได้ถึง สาม ปีค่ะ ถ้าหากเรามีการต่อใบอนุญาตครั้งหนึ่งแล้วนะคะ การที่เราจะขอต่อในครั้งต่อไป สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องสร้างฐานรากของอาคารให้แล้วเสร็จก่อน เราถึงจะสามารถไปขออนุญาตต่อได้ค่ะ หรือเราจะต้องสร้างอย่างน้อยเกินร้อยละสิบของพื้นที่ทั้งหมดของอาคารค่ะ โดยการต่อใบอนุญาตนะคะ จะต้องไม่เกิน สาม ครั้ง ครั้งละ หนึ่ง ปีค่ะ แล้วก็ผู้ที่ได้รับอนุญาตในการก่อสร้างนะคะ มีหน้าที่ในการที่จะรายงานต่อเจ้าหน้าที่ในท้องที่นั้นๆนะคะ รายงานทุกๆ เก้าสิบ วันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ยังรวมถึงกรณีที่ขออนุญาตในการดัดแปลงอาคารด้วยค่ะ ในกรณีที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ เราสามารถที่จะติดต่อที่สำนักงานเขตฝ่ายโยธานะคะ ที่ดูแลท้องที่นั้นๆอยู่ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าในกรณีที่ใบอนุญาตก่อสร้างหายจะต้องทำยังไง ในกรณีที่ใบอนุญาตก่อสร้างหรืออหนึ่งหายนะคะ สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการก็คือขั้นตอนเป็นไปตามกฎกระทรวงฉบับที่ สิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ข้อ เจ็ด นะคะ กรณีที่ใบอนุญาตสูญหาย ใบรับรองสูญหาย ชำรุด หรือถูกทำลายในสาระสำคัญ ให้ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตหรือใบรับรอง ยื่นขอรับใบแทนใบอนุญาตหรือใบรับรอง ตามแบบขอเจ็ดต่อเจ้าหน้าที่พนักงานท้องถิ่น พร้อมทั้งแนบเอกสารตามที่ระบุไว้ในแบบขอเจ็ดนะคะ ภายใน สิบห้า วันค่ะ นับตั้งแต่วันที่เราได้ทราบการสูญหายถูกทำลายหรือชำรุด เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับคำขอเรียบร้อยแล้วก็จะมีการพิจารณาว่าจะออกใบแทนใบอนุญาต หรือใบแทนใบรับรองให้ได้หรือไม่ค่ะ ใบแทนใบอนุญาตหรือใบแทนใบรับรอง ใช้แทนแบบใบอนุญาตหรือใบรับรองแล้วแต่กรณีค่ะ โดยจะมีการประทับตาใบแทนสีแดงกำกับไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ลงวันที่ลงลายมือเซ็นกำกับไว้ค่ะ ส่วนหลักฐานเอกสารในการยื่นขอประกอบนะคะ ก็จะเป็นไปตามแบบขอเจ็ดค่ะ โดยแบบขอเจ็ดนะคะ สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของกรมโยธาธิการและก็ผังเมืองค่ะ แล้วก็ต้องยื่นขอแบบขอเจ็ดกับส่วนราชการท้องถิ่น ที่อนุมัติใบอนุญาตก่อสร้างแบบอหนึ่งให้กับท่านในครั้งแรกนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการสรุปว่าใบอนุญาตก่อสร้างมีอายุเป็นไปตามขนาดของพื้นที่ของอาคาร แล้วก็สามารถที่จะไปต่ออายุได้นะคะ รวมถึงถ้าทำใบอนุญาตก่อสร้างหายถูกทำลายชำรุด เราก็สามารถที่จะไปขอใหม่ได้ ก้อยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ